สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บ้านอเเมนด้าที่จังหวัดภูเก็ต เรียกได้ว่าเป็นสาวสวยที่เก่งครบเครื่องจริงๆครับสำหรับสาวอเเมนด้าออบดัมนางงามผู้ได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2563 และเป็นตัวแทนในการประกวดนางงามจักรวาล 2020 โดยสาวอเเมนด้านั้นเกิดที่จังหวัดภูเก็ต คุณพ่อเป็นชาวแคนาดาเชื้อสายดัช และคุณแม่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน อเเมนด้าจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนสตรีภูเก็ต ภาคภาษาอังกฤษและเข้าศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติบริติชภูเก็ตจนจบเกรด 12 หลังจากนั้นเธอก็ได้เข้าศึกษาต่อด้านเศรษฐศาสตร์ และการบริหารธุรกิจและการจัดการที่มหาวิทยาลัยโทรอนโตประเทศแคนาดา จนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งในปีพุทธศักราช 2558 ล่าสุดทาง YouTube Miss Universe Thailand ได้พาทุกคนไปส่องภาพอเเมนด้าที่ภูเก็ต ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อเเมนด้าอยู่มาตั้งแต่เด็ก และยังเป็นบ้านที่คุณพ่อและคุณแม่ช่วยกันสร้างขึ้นมาตั้งแต่ที่สาวอเเมนด้ายังไม่เกิด โดยบ้านหลังนี้ยังเก็บความทรงจำของสาวอเเมนด้าไว้มากมาย และมุมโปรดที่สุดของเธอก็คงจะเป็นมุมโซฟาห้องรับแขก ที่สาวอเเมนด้านั้นโปรดปรานมากที่สุด แถมยังมีเตียงสระผมของคุณแม่ตั้งอยู่ภายในบ้าน เพราะคุณแม่ของสาวอเเมนด้าเป็นช่างเสริมสวยนั่นเองครับท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ